สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีนะคะ เช้านี้แม่ดาก็ กำลังนึ่งข้าวอยู่นะคะ จะรดน้ำ ในสวนหลังบ้านก่อนออกไปเปิดประตูนะคะ เพราะว่าแดดแล้วมัน แห้งเนาะดินถ้าฝนไม่ตกวันหนึ่งก็แห้งนะ เดี๋ยวเก็บดอกฟักทองก่อนนะคะ ก่อนจะรดน้ำเนาะ เมื่อวานนี้แดดมันเหี่ยวนะ วันนี้ก็เลยจะรดน้ำก่อนมันเหี่ยว แดดแรงดินแห้ง ดินมันไหลพับ หญ้าขึ้นเต็มอีกแล้ว ต้นมะม่วงต้นนี้สงสัยจะไม่รอดแล้ว หอมของแม่ดาก็เป็นแบบนี้ สงสัยจะได้รื้อใหม่แล้วนี่ เปื่อยหมดเลย ต้นยางนาของแอนก็โตไวเนาะ ต้นพริกก็เหี่ยวแห้ง โอ้ น้ำในนานะคะ เห็นไหม น้ำในนายังมีอยู่เนาะ ตอนแรกลุงก็ว่าจะหยอด แต่ทีนี้ดินเปียกเกินไป ป้าก็บอกว่าเดี๋ยวกล้าใครเหลือก็เอามาดำใส่เนาะ เพราะว่านาแค่น้อยๆเอง บางทีก็กล้าไม่ กล้าไม่ถึงร้อยมัด หรือว่าอาจจะไม่ถึงสามร้อยมัดเนาะ ถ้ามัดใหญ่นะ แม่ดาปลูกมะละกอดูสิ เหลืองๆ แต่ว่าเดี๋ยวฝนมามันก็คงจะฟื้นเนาะ มันอยู่ในระยะพักฟื้น โอ้ฟักทองทางโน้นใบใหญ่มากเลย ดูต้นยางนามันโตไวนะน่าปลูกเนาะ นี่ปีที่สองแล้ว ของแอน เดี๋ยวแม่ดารดน้ำแล้วแม่ดาก็จะปลูกกล้วยก่อน กล้วยที่เอามา ต้นอะไรเนาะไอ้ดำเนาะไม่ได้ทำค้างให้ถั่วถั่วก็กำลัง ถั่วก็กำลังออกลูกพริกก็ใบหงิกใบงอหมดเลยเนาะซื้อน้ำส้มสายชูมาแล้วกล้วยกล้วยกล้วยเอ๊ะมะละกอตัวนี้ทำไมลูกมันไม่ติดหรือว่ามันแรงน้ำวะทำไมไม่ติดลูก ตอนที่ฝนตกก็ดินเปียกอยู่ แต่พอฝนไม่ตกแค่วันสองวันนะ ทำไมมัน มันแห้ง ข้าวคงจะสุกแล้ว โอ้ต้นน้อยหนา น้อยหนาที่ซื้อมาปลูก กำลังโต มันโตไวน้อยหนา โตไวได้กินผลเร็ว นึ่งข้าวอยู่นะระหว่างรอนึ่งข้าวนะ มามามา เร็ว มานั่งดีๆลูกนั่งดีๆ มากินเร็ว สองหนุ่ม กำลังเป็นหนุ่มเลยนะนี่ จำปีจำปาไม่ไม่มาเลยจำปี เอาข้าวใส่กล่องก่อนนะ ใส่ถุง ใส่ถุงด้วยใส่กล่องด้วย ข้าวตกลงไปให้น้องแมว เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาปลูกกล้วยกันนะคะ ปลูกกล้วย กล้วยหอม หรือว่าจะปลูกตรงนี้ดี ปลูกใกล้กันนี่แหละ มะละกอมันก็คงไม่ได้อายุยืนสักเท่าไหร่ กล้วยนะ ถ้าเราจะให้มันออกหน่อไปทางไหนนะ มันจะมีทางนี้เนาะ ทางที่มันออกมาจากแม่ ทางนี้จะเป็นทางที่มันออกหน่อ เราจะให้มันออกหน่อไปข้างนอก เราก็ต้องหันหน้ามาหาเรา
รับโทรศัพท์
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สลับแล้วครับว่าง แล้วเป็นยังไงมาแล้วบ่ ยังค่าข้อหรอ อะ พาลูกแต่งตัวได้แล้วสิบสิบโมงแล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว สี่ แปดเก้าสิบ หวีใหญ่ๆหวีใหญ่ๆ เสร็จแล้ว ปลูกกล้วยง่ายนิดเดียวค่ะ ไม่ยาก ออกมาเปิดประตูนะคะ โอ้ยดอกไม้เลาะทางเดินนะคะ สวยมากเลยเนาะ เห็นดอกไม้สวยงาม อ้าว เห็ดบานแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่ เห็ด มันเป็นแต่เห็ดที่กินไม่ได้เนาะ เป็นแต่เห็ด เขาเรียกว่าเห็ด เห็ดขี้ควาย ดู ดูหน้าตามัน เขาเรียกว่าหน้าไม่สวยเนาะ หน้าหยาบกระด้าง หน้าไม่เรียบเนียน ดูสิ ดูหน้าก็ไม่น่ากินละ อุ้ยดอกดาวเรืองสวย ดอกบานชื่นก็สวยสีสดใส เปิดประตูก่อน ดอกกุหลาบเนาะ ดอกกุหลาบสีชมพู กำลังแลกแย้ม แล้วก็มีสีชมพูเข้ม บานชื่นโอ้ อันนี้สีอะไรสีบานเย็น อันนี้สีแดงเข้ม แดงแจ่ม อันนี้จะเป็นสีส้ม นี่จะขาวอมชมพู นี่จะขาวอมชมพู วันนี้เรามาเปิดประตูกันนะ อ้าว ยังไม่ได้เปิดออกเลย ยังไม่ได้ถอดกุญแจออกเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี นะคะชมคลิปย้อนหลังให้สักห้านาที เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมซับนะคะ ที พี สกิน ที พี Coffee ที พี โกโก้เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำครีมกันแดดสบู่ฮันนี่โซฟเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะคะ มีทั้งคอกลมแขนสั้นและคอปกแขนยาวมีแปดสีนะคะ กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ